ลุงใจเย็น
พวกกูสวินดาซี่คู
คิว150กว่าขอดูลุงรอนะ
ใช่เหรอตอนเนี้ยเหรอคิว150เวอร์ตี 2นะเว้ยมันจะ150ยังไงวะ ไม่เหลือแล้วคิวไม่เหลือแล้ว ใช่เหรอ ตี 2นะมึงคิว150เนี่ยนะ ตอนนี้ VIP 1,000อยู่ไม่ค่อยได้แล้วนะครับผมบอกเลย VIP 1,000อยู่ไม่ได้แล้ว
รถด้วยยศใหญ่
ใหญ่ไฟสูง
ทำอย่างนี้มันเกินไป
จริง
ตำรวจบัมรถประชาชนทำไม่ได้
ใช่ใช่คุณจะทำอย่างนี้
ไอ้เซิร์ฟไม่ได้สู้ไอ้เซิร์ฟไม่สู้แทงอีก หลายรอบแล้ว
ให้มันความปลอดภัยของตำรวจ
ว่าจะเป็นผีพายแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เซิร์ฟมึงพูดไปไอ้เซิร์ฟมึงพูดไป
มันเกินไปพี่
แต่แกมันเกินไป
เยอะ
เอางี้คดีของผมอะ
จัดแล้ว
จะเลยคุณฟังผมนะ ผมอะไม่ขออะไรมาก
ไอ้สัตว์กู
คุณฟังมึงเงียบก่อนกูโดนเหมือนกันมึงเงียบก่อนกูโดนก่อน
คิวแรกเมื่อกี้พี่ตีผมไม่ได้ยินแม่บอกว่าใคร
ไม่ได้ยิน
เกี่ยวข้อง
เข่าไม่ได้ยินพี่ก็ไม่ได้ยิน
ไม่มีตักแเดี๋ยวโค้งมาแบบเชือก
ไม่มี
แทงเลยโดน
คือเห็นประชาชนเป็นอะไรก็ได้แล้ว
ใช่ความปลอดภัยของตำรวจ
ปลอดภัยแต่เราไม่ทำอะไร
คุณจะพูดกระซิบ
ปลอดภัยของ
พวกผมอะครับ
มันปลอดภัยแบบไหน
ไม่พวกคุณผู้ก่อเหตุ
ถืออาวุธไหนเซิร์ฟไม่ได้ถืออะไรเลยเพียงอยู่
พวกผมถูกกระทำที่บ้านตัวเอง
มันเพียงอยู่
พวกคุณเป็นผู้ก่อเหตุนะพวกคุณผู้ก่อเหตุตอนนี้
ก่อเหตุไหนถ้าก่อเหตุก็ต้องเจอถูกจับจริงมาก
อันนี้ของผมก่อนของผมไม่เอาอะไรมากผมขอค่าพาวรถแล้วก็ชี้แจงตำรวจด้วยว่าอย่าบั๊มผมโอเคไหมคุณไปชี้แจงว่าเขาไม่ควรทำ
แล้วก็
โอเคไหม
เขาไม่ได้บัมเขาคิดอะไรเพลิน
เขาบอกเขาคิดอะไรเพลินๆด้วย
เกินไปเลยแบบคือไอ้หย่อยน่าจะโดนแบบเบ้ยลงน้ำเลยอันนี้คือตั้งใจแล้ว
ผมเข้าใจว่าคุณโกรธผม
หรือเปล่า
ผมก็เป็นพลเมืองแบบตัวน้อยๆนะจริง
หรือเปล่าอาจจะใช้แต่กำลังอ่ะ
ไม่รู้อ่ะบัมหอน
แล้วตำรวจ
เราจ่ายภาษีให้คุณนะให้พวกคุณนะ
มีเรื่องไหนอีกไหม
ที่คุณทำงานอยู่ทุกวันนี้
ไม่เดี๋ยวก่อนฮอหมอมันบัมไม่ได้หรอ มันไม่ได้มีกฎ
ไม่เกี่ยวนี่ถ้าหมอไม่อยู่ในฮอ
มาหน้าบ้านผมดิผมก็เคลียร์พื้นที่อ่ะ
แต่ของหมอมันก็ไม่ควรหรือเปล่า
เขาบอกให้เคลียร์ไงนะบ้านต้องเคลียร์
501 ของผม
บอกว่าจอดไกลๆหน่อยเผื่อเพื่อนผมขับรถมามันชนไงมัน
ผมก่อน 501 คุณชี้แจงด้วย
โล่ง
คุณไปชี้แจงพวกคุณด้วยว่าห้ามชนโอเคไหมเขาจะได้เข้าใจกันผมไม่เอาอะไรมากแค่นี้พอ
คิดอะไรเพลิน
ทีหลังอย่าไปคิดอะไรเพลินๆนะบอก
แต่ว่าไม่มีแล้วครับตำรวจ
ไม่คือต้องรู้ด้วยไม่เอาอีกแล้วนะก็คือแบบเราต้องคือแค่เราแค่นั่งแล้วก็ไม่พร้อมที่จะสู้อย่างเงี้ยเราก็แค่รู้ไม่ก็คือเราอัวก็พูดอยู่ก็คือถ้าสู้นะอัวสู้ไหมอัวสู้ไหมเราถามหน่อยตลอดเนี่ยอัวก็บอกว่าเฮ้ยแต่นี่มันถืออาวุธโดยการยกมือไม่ได้ไง
มาตรฐานเดียวกันครับ
ก็นี่ก็ทำได้ก็คือการยกมือก็คือการยอม ปณีประนอม
ไม่ใช่ครับกฎที่ตำรวจทำมาคือคุกเข่า
คุกเข่านั่นคือการจำนนในสิ่งที่ไม่ได้นี่บ้านผมถ้าเป็นด้านข้างนอกอะบ้าน
ถ้าเกิดว่าเพื่อนผมกำลังเหม็นตายอย่างเงี้ยครับ
ก็ใช่นั่นคือเขายอมจำนนไงแต่คืออันนี้คุณยังไม่ยอมไงโดยแท้จริง
อะไร
การยกมือก็เป็นการจำนน
อะไรกันแล้วยกมือ
ไม่อาติดูยกมือเห็นไหมดูมือดิเนี่ย
ไม่เอาแต่มันแทงได้ไหม
ทำอะไรไม่ได้
มันแทงไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้
ก็จำนนแล้วนี่
นี่ไง
แทงไม่ได้
โอเคจบหน้าสีตามนั้นนะแทงได้
หมอช่วยด้วย
ไม่อันนี้มันเป็นมันอาจจะเป็นบั๊กหรือว่าอะไรอย่างนี้ไง
นั่นแหละครับตามนั้นครับพวกผมตั้งตัวแล้วคือคุกเข่า
นี่ครับคุณจ่า
แต่มันก็
แสดงว่าผมกำลังจะต่อสู้กับคุณฮะแต่ถ้าผมยกมือคือผมจำนนแล้วฮะ
ถ้าคนอย่าง ถ้าคนแบบไม่เคยผิดคำพูดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเชื่อใจเขาได้แต่ถ้าคน
ผมโดนมาหลายรอบแล้วไงตรงเนี้ย
หลายรอบแต่ก็กับคนอื่นไงถูกต้องไหม
ไม่ใช่พวกผมแน่นอน
ณกรณีนั้นผมก็เลือกปฏิบัติกับใครเป็นบางคนไม่ได้หรอกครับ
ไว้แต่มันก็ต้องรู้กันอ่ะมันต้องรู้กันอ่ะเอาง่ายๆอันนี้จริงดูดิดูอย่างคุณลุงคุณลุงจะไปทำร้ายใครได้เขายกมือถือมีดต่อยถือมีดไว้แต่เขาก็ไม่มีเจตนาเลยเพราะมีดเป็นของเขาเขาจะถือเขาจะไปหั่นผักก็ได้ใครจะรู้
ก็ใช่ไง
ใครก็ได้
ก็เหมือนที่พูดแต่ใครจะไปรู้เจตนาบางทีเขาอยากจะหั่นแทงผมก็ได้
ไอ้ตี
ไอ้เซิร์ฟ
อย่าพูดถึงกูบ่อยกูทำบ่อย
นั่นแหละครับ
ว่าเนี่ยคือเหนื่อยมากพวกเราตายแล้วตายอีก
เลี้ยวโค้งมาปาดปืนผมเมื่อกี้โกงเกินเมื่อกี้
นั่นแหละครับเพื่อความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ครับ
ผมได้เข้าบ้านไปเมื่อกี้ก็เป็นจ่าเอ๋ตำรวจก็ตีผมเลยบ้านผมก็ตกใจคุณมาตีผมเมื่อกี้
ร้องตกใจถือสนับอยู่ร้อง
เฮ้ยอย่าไปทำเขาอย่าไปทำยอมแล้วครับ
มีบวกแน่ดู
หมอฉอดทุบตำรวจนะไอ้เหี้ยมึงทำเหี้ยอะไรไอ้สัสมึงสาดไอ้เหี้ยแล้วมันหน่อยมาคุยดีๆเหี้ยเดี๋ยวเห็นไหมพอมึงทำอย่างเงี้ยแล้วใครจะเชื่อใจมึงได้
ไม่เบิร์มึงอ่ะ
ไม่อย่างเงี้ยไม่มีใครเชื่อใจเราแล้วไอ้เหี้ย
ลุงฟังก่อนลุงฟังก่อนว่าจ่าแรปต้องฟังก่อนว่าที่จ่าแรปทำมันก็เกินไปจริงๆเพราะว่าตอนนั้นไม่มีอะไรเลยตำรวจยังไม่มาวางระเบิด
วางแล้วตำรวจที่วางแล้ว
แทงไปยังอ้วงไปโอดูอยู่อ้วงเป็นคนนอนดูอยู่อยากเถียง
ใจเย็นพี่ตี
ตำรวจอยากเถียงถ้าจะเถียงถ้าจะเถียงถ้าจะเถียงเถียงไม่ได้
ผลนะพี่ตีเหตุผลนะพี่ตี
เดียวเท่านั้นแหละครับ
เถียงไม่ได้
ศพเดียวที่ผมแทง
แต่แอปไล่แทงแทงเดียวอะไรไม่เอาอะอะไรศพเดียวอะไรไอ้นิกกี้ด้วยไอ้นิกกี้ด้วย
นิกกี้เดินไม่
ไอ้นิกกี้เดินไล่แทงจกจกจก
ฟังก่อน
คุณตำรวจจะแทงไอ้นิกกี้ได้เหรอ
ตรงนี้เลย
คุณจะแทงไอ้นิกกี้ลงเหรอ
นิกกี้ไม่มีอะไรเลยไอ้นิกกี้ไม่มีอะไร
วิ่งหนีเลย
ไอ้กี้แบบไอ้นิกกี้เนี่ยจะเข้าบ้านเลยแทงอย่างเดียวไอ้นิกกี้เสร็จปุ๊บวิ่งไปหาไอ้เซิร์ฟแทงต่อจริงเปล่า
ของเซิร์ฟอยู่ใกล้เจ้าหน้าที่มากของเซิร์ฟใกล้ของเซิร์ฟยืนอยู่ตรงนี้
และบอกว่าตำรวจวางอันนี้ขอเถียงนะตำรวจเถียงได้น่าเกลียดมากเพราะว่าโอ้เป็นคนอยู่หน้าประตูไม่มีใครวางแต่แล็บแทงอยู่
ผมก็ดู
ให้ทำตามตำรวจดิคุกเข่าดิคุกเข่าดิเออเดี๋ยวคุกเข่าคุกเข่าคุกเข่าแล้วเดี๋ยวเออคุกเข่าคุกเข่า
แล้วลุงเขายังคุกเข่าได้เลย
เอาว่าคุกเข่าได้ว่าไม่ได้ว่าคุกเข่าไม่ได้ไง
นั่นแหละผมก็เพื่อความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ผม
เฮ้ยถ้ามึงถ่ายรูปตอนนี้มึงเท่เลยนะกูบอกเลยถ้ามึงถ่ายรูปตอนนี้มึงโคตรเท่เลยนะ สักแสนหนึ่งได้ไหมเนี่ยค่าถ่ายรูปเนี่ย
แค่ค่าถ่ายรูปเลยไปตำรวจกลับเด้อ
กลับนะกลับนะ
ก็ตามนั้นครับตี
อย่างไรมันได้มีเหตุก่อนนะ
แต่ขอของฮอกับรถหมอไปได้ไหม ขอ
ขออะไร
ก็รอบนั้นขับฮอมาเซิร์ฟเคลียร์หมดเลยฮอหมอชนปั๊มกิ้ง
สนามหญ้าต้องเรียบเพื่อทางออกที่ดีที่สุด
ผมไม่อยากมันมีการเหตุการณ์ชนกันแล้วไปโดนตำรวจตายไงครับ
ฮอจอดอยู่ตรงนู้นนะ
มันเลยต้องเคลียร์พื้นที่นะ
ก็เผื่อต้องไปข้างหน้าต้องเลี้ยวขวาใช่ไหม
พอจอดไปไกลๆเลยคือมันจอดอยู่ใกล้หลุมมันก็ใครเห็นก็หมั่นเคี้ยวอยากจะแตะลง
มันไม่ใช่กอล์ฟนะ
ไม่
ขวางทางครับเดี๋ยวเพื่อนออกไม่ได้
กลับไป
ไม่ตะกี้เนี่ยผมเห็นด้วยกับแต่แรปนะเพราะว่าโจรอ่ะมันเหลี่ยมเยอะครับ คือเขาอ่ะป้องกันตัวมันถูกต้องแล้วอันนี้ผมเห็นด้วยกับตำรวจเว้ยเพราะว่าผมอ่ะทำกับตำรวจเยอะมาก เยอะมากๆในเคสไอเนี้ยแบบว่าผมไม่ทำครับผมไม่ทำแล้วผมวิ่งไปแทงอ่ะแล้วแก๊งอื่นมันก็ทำไง เข้าใจปะ
ไอ้เซิร์ฟถือว่ามึงได้ล้างแค้นอย่างสมใจหมายกูทำให้มึง
ผมเห็นด้วยกับตำรวจ
จริงๆไอ้เจ๊จ่าแล้วปะ
อันนี้ผมเห็นด้วยกับตำรวจครับ
มึงได้ล้างแค้นสมใจอยากมึงแล้ว
ไม่ว่าแก๊งไอ้บ๊อบหรือว่าไอ้บ๊อบก็ทำแบบคนที่วิ่งเข้ามาอย่างเงี้ยผมไม่เกี่ยวแล้ววิ่งเข้าบ้านเงี้ยแล้วก็มาแทงใหม่ อันนี้ผมเห็นด้วยกับตำรวจ
ก็เปลี่ยน เท่านั้น
นอนไม่ได้ปะ
ถ้ามันไม่แทงผมผมกำลังใจดีมันเลย
เดี๋ยวค่อยกินอาหาร
เยอะนิดเดียว
คือช็อกเลย
ไม่ที่ผมเงียบอ่ะผมเถียงอะไรไม่ได้ไงไอ้เหี้ยผมอ่ะทำบ่อยไงเข้าใจปะ ไอ้เหี้ยผมเป็นคนที่ทำบ่อยมากอ่ะผมก็เลยจะพูดไปทำเหี้ยอะไรพูดไปแบบเข้าตัวเองชัดๆอ่ะ
ยิงจังเลยนี่ก็ยิงจังเลยซ่อมประตูอยู่นี่ไม่เห็นเหรอ
เฮ้ยเซิร์ฟไม่ค่อยห่วงแล้วตี
ลุงทอมมาหลุด
คนซ่อมพระเอ้ยคนซ่อมประตูอยู่เนี่ย
ลุงทอมพระหลุดเหรอ
ไอ้เหี้ยยิงกูแบบจะให้กูตายเพราะระเบิดมันให้ได้อะ
คือเมื่อกี้ก็กะจะหลุดแล้วนะแบบ แต่ก็ยังแบบสุภาพอยู่นิดนึง
ลุงทอมพูดว่าอะไร ลุงทอมพูดว่าอะไรอ่ะ
ลุงทอมบอก
เฮ้ยจะยิงทำไมอะซ่อมประตูอยู่
จะยิงทำไมอ่ะ
ยิงทำไม
ยิงทำไมอ่ะไม่เห็นเหรอว่าซ่อมประตูอยู่อ่ะ
ถ้าลุงทอมโดนแทงยิ่งโกรธกว่านี้ผมว่า
กูไม่เคยเห็นลุงทอมโกรธเลยนะไอ้เหี้ย
ให้มึงเช็คดู When I come through J to the K โดนกู slay within one เชื่อว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องมองดู be me get out.